สวัสดีครับ ทีมงานไทยรุ่งเรืองภาพยนตร์นะครับผม วันนี้เราจอ 18 เมตรนะครับ ในรอบ 18 ปีนะครับ ไม่ได้กางนานมากครับผม วันนี้อาจนำมาฉายกันนะฮะ วันนี้ก็ลงกันเต็มระบบแล้วครับ แต่ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ ฝนตกหนักมากครับผม เลยทำอะไรยังไม่เสร็จกัน ก็รอนะฮะ รอมัดจอมัดอะไรให้มันเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง ลมแรงมากครับก่อนหน้านี้ เดี๋ยวพาไปดูระบบกันนะครับ นี่ก็ระบบเครื่องฉายนะครับผม หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ หัวใหญ่ power ผมพลังนะ ขับเบสแปรท่านนะผม เสียงฮอนเสียง mid low นะฮะ เสียง high เล่น4ทางครับผม ส่วน mix วันนี้ก็ อะไรนะ HQU 16ครับผม นี่ controller ครับ ชุดเซตดีเจครับผม ขณะนี้ก็เป็นทีมงานนะผมกำลังต่อไฟกันครับผม ทำธงกันนะ ซ่อมของนิดหน่อยฮะ ไฟฟ้าวันนี้เป็นไฟบ้านครับผม ตก 100% ครับ เปิดเมื่อคืน 175 โวลต์ครับ <laughs> เกือบดับ <laughs> ถ้าชุดใหญ่อย่างนี้ก็ต้องเครื่องปั่นไฟนะฮะ 50 โลขึ้นถึงจะพอดีกับชุดนี้ ฝากติดตามทีมงานไทยรุ่งเรืองภาพยนตร์ด้วยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ หรือ Facebook นะฮะ ไทยรุ่งเรืองภาพยนตร์ search เข้าหาได้เลยครับผม ติดตามผลงานภาพยนตร์ทีมงานพวกเราได้ที่เพจได้เลยนะฮะ อัปเดตเสมอฮะ ชุดเล็กชุดใหญ่จัดได้ให้ได้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาเป็นไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอใหม่ตอนเย็นครับ